รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน เสนอ บันทึกลึกลับ
สุดยอดบันทึกลึกลับ ประจำปี 2557 ตุ๊กตาวิญญาณ สุดยอดบันทึกลึกลับ ประจำปี 2557 กุมารไล่โจร วัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้ คือสถานที่เกิดปรากฏการณ์ลึกลับที่ปรากฏในภาพวงจรปิด เหตุการณ์ที่สร้างความตกตะลึงไปทั้งประเทศ เมื่อโจรคนหนึ่งแอบเข้ามาในวัดยามวิกาลเพื่อขโมยเงินในตู้บริจาค แต่ต้องวิ่งกระเจิงหน้าตาตื่นหนีกลับไป เมื่อได้เจอกับบางสิ่งบางอย่างในวัดแห่งนี้ วัดหน้าต่างนอกหรือที่หลายคนรู้จักกันในนามวัดหลวงพ่อจงสุดยอดเกจิแห่งเมืองกรุงเก่าที่ว่ากันว่าท่านเป็นพระที่ช่ำชองและเชี่ยวชาญด้านการปฏิบัติสมาธิญาณรวมทั้งวิชาอาคมต่างๆโดยมีจิตมุ่งหมายเพื่อนำมาใช้ปลดเปลื้องผู้คนที่ตกทุกข์ได้ยากด้วยความเมตตาด้วยพุทธานุภาพที่ได้ยึดมั่นปฏิบัติทำให้หลายคนเชื่อว่าหลวงพ่อจงมีความศักดิ์สิทธิ์คงอยู่ในตัวตนตลอดเวลาแม้แต่คำพูดคำจาของท่าน
เพราะท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบพระท่านแบบท่านไม่ เรื่องปัจจัยเรื่องท่านจะไม่ยุ่งไม่ยึดติดพวกนี้ใครอยากได้อะไรใครอยากทำอะไรก็ทำ คือท่านจะไม่มีว่าใครเพราะว่าเคยอ่านในหนังสือตำราบอกว่า คำพูดของท่านคือศักดิ์สิทธิ์ถ้าว่าใครไม่ได้ไง ว่าแล้วจะเป็นอย่างที่ท่านพูดท่านเลยไม่อยากตำหนิใครไม่ว่าใคร
ด้วยแบบอย่างแห่งสงฆ์ผู้มีธรรมปฏิบัติงดงามของหลวงพ่อจง หลวงพ่อแม้นเจ้าอาวาสรูปต่อมาจึงยึดถือเป็นแบบอย่าง ทั้งการปฏิบัติตน การศึกษาด้านพระธรรมรวมทั้งการร่ำเรียนวิชาอาคมต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้คนจนหลวงพ่อแม้นได้รับการยกย่องให้เป็นสุดยอดเกจิอีกรูปหนึ่ง โดยเฉพาะกุมารทองปิ่นเพชรที่หลวงพ่อตั้งใจปลุกเสกสร้างขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้กับผู้เชื่อถือศรัทธา
ฉันคิดขึ้นเองตั้งชื่อเอง คือเราตั้งชื่อให้เป็นมงคล ชื่อปิ่นเพชร ก็เพื่อให้เขามาร่วมสร้างบารมี กุมารของฉันมันพวกเทวดาเนี่ยไม่ใช่พวกกุมารผี ฉันเอาเทวดาเชิญเทวดาเขามาช่วยสร้างวัดมาช่วยสร้างบารมี
วันนั้นผมนอนกลางวันนอนตรงโต๊ะด้านหน้าเนี่ยฮะ นอนหลับมันก็เหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่น ก็ได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กหัวเราะกัน 3-4 คน ก็มองเขาก็หัวเราะแกล้งกันหัวเราะแล้วเขาก็มาจับตัวเราจับตัวผม ผมก็แค่เหมือนเอามือปัดแต่มันทำอะไรไม่ได้เหมือนกับว่าเรานอนกอดอกอยู่เงี้ยฮะเราก็นอนกอดอก แล้ว เขาก็หัวเราะกันหมดอะหัวเราะแบบหัวเราะอย่างสนุกมากอะแบบเหมือนได้แกล้งคนคนหนึ่งอะอะไรเงี้ยฮะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นประสบการณ์จริงจากประจักษ์พยานบุคคล แต่กับภาพเหตุการณ์ที่บันทึกได้ด้วยกล้องวงจรปิดนี้ คือประจักษ์พยานวัตถุที่คนส่วนใหญ่ชื่อว่ากุมารปิ่นเพชรได้ช่วยปกป้องสมบัติของวัดจากมารศาสนาที่คิดจะมาขโมยเงินของวัดผู้นี้
ขโมยก็ขึ้นทางนี้ครับปีนหน้าต่างขึ้น พอขึ้นมาดูจากภาพในกล้องนะพอขึ้นมาตรงนี้เสร็จ แล้วก็เดินไปยกตู้บริจาคพอยกตู้บริจาคตรงนั้นมา ก็จะมาวางตรงนี้ครับ มาวางซ้อนตรงหลังตู้
ภาพปรากฏการณ์ลึกลับที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่นี้ ถูกบันทึกได้ด้วยกล้องวงจรปิด กลางดึกของคืนวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา ชายคนหนึ่งแอบเข้ามาเพื่อโจรกรรมทรัพย์สินของทางวัด ขณะที่ทุกอย่างเหมือนจะเข้าทางโจร ทันใดนั้นเหตุการณ์เหลือเชื่อก็เกิดขึ้น
กำลังจะแงะเงินแล้วตู้หล่นทับหัวเขา พอหล่นทับหัว เขาก็ผงะแป๊บหนึ่งที่ผมเห็นนะจากกล้องนะเราก็ภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับแล้วเขาก็ แงะได้ซองไป 2-3 ซองนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าได้เงินไปหรือเปล่านะครับแล้วก็เขาก็เดินมาดูตรงนี้แล้วอยู่ดีๆเขาก็ สักพักภาพมันเป็นกล้องหลายตัวไงก็อยู่ดีก็ไม่รู้อะไรเขาก็กระโดดกลับไป
ด้วยความสูงของหน้าต่างกับท่าทางที่รีบร้อนผิดปกติ ทำให้หลายคนสงสัยว่าโจรผู้นี้พบเจอกับสิ่งใดจนต้องรีบกระโจนออกมาชนิดไม่คิดชีวิต
มันต้องเป็นความตกใจอะไรบางอย่างว่ามันโดดจาก เนี่ย ลงไปพื้นเลยทีเดียวมันก็น่ากลัวนะ คนธรรมดาลงไปก็แข้งขาหักแต่ถ้า มันต้องตกใจอะไรมากไง เพราะไม่งั้นมันก็ไปเหยียบหลังพญานาคเนี่ยแล้วก็โดดหย่อนขาไปครั้งนี้มันก็โดดสูงมากนะจากเนี่ย มันเหยียบองค์พระนี่ขึ้นไปด้วย เหยียบองค์พระเนี่ยแล้วก็เหยียบบันไดเหยียบขอบหน้าต่างแล้วก็โดดลงไปเลย มันก็สูงแล้ว2 เมตรกว่า
ปิ่นเพชรช่วยปกป้องทรัพย์สินของวัดจริงหรือไม่ ความสงสัยทำให้เราสืบค้นจนพบว่า เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรก เพราะเคยปรากฏว่าคนที่เลี้ยงบูชากุมารทองก็ได้เคยพบเจอปรากฏการณ์ลึกลับแบบนี้เช่นกัน จากการสอบถามเจ้าของบ้านพบว่า นอกจากพระพุทธรูปที่มีไว้บูชาประจำบ้านแล้ว ก็มีเพียงกุมารทองเท่านั้นที่เช่าบูชามาไว้ที่บ้าน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้หรือไม่ว่ากุมารทองปิ่นเพชรก็ใช้วิธีนี้เพื่อปกป้องทรัพย์สินในวัดของตน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นเพราะอะไร แต่เราก็มันพูดอะไรไม่ได้ไงถ้าจะบอกว่าเป็นกุมารโดยตรงเราก็ไม่รู้ว่าขโมยเขาเจออะไรมากมาย เราก็ใช้วิจารณญาณเอาแล้วกันครับผม คือในภาพมันไม่มีชนอะไรไงคือมันวางอยู่ข้างบนเนี่ยมันเป็นพื้นที่มันเสมอกันนะมันก็ไม่น่า จะล้มมาได้
ถ้าโจรตกใจที่ตู้กำลังจะหล่นทับจนต้องวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงจากไป คำถามที่ต้องหาคำตอบกันต่อไปก็คือ ตู้ใส่เงินบริจาคที่ใหญ่ขนาดนี้หล่นลงมาเองได้หรือไม่ ทีมงานสังเกตและทดสอบความมั่นคงของตู้บริจาครวมทั้งน้ำหนักและพื้นผิวที่เรียบในการวางก็ดูเป็นไปได้ยากที่ตู้จะหล่นลงมาเองได้
อันนี้ผมก็อันนั้นเหมือนกันนะผมคิดว่าผมมองเนี่ยผมก็ยังแปลกใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าวางเนี่ยมันวางพอดีใช่ไหมฮะวางพอดีอยู่ดีๆตู้มันล้มมาเองเนี่ยอันนี้ก็ <laughs> จากที่ผมดูกล้องมันก็ ปาฏิหาริย์เหมือนกัน
ไม่ว่าจะเป็นเพราะพลังงานหรือเพราะเหตุใดก็ตามปรากฏการณ์ลึกลับที่เกิดขึ้นที่วัดหน้าต่างนอกแห่งนี้ลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งผู้เชื่อถือศรัทธาทั้งหลายต่างมีความคิดเห็นตรงกันว่าเกิดจากการกระทำของกุมารปิ่นเพชรนั่นเอง
ก็ มีคน เหมือน ผีเข้าอ่ะเขาว่าเป็นกุมารเนี่ยไปเข้าเขามาเล่าให้หลวงพ่อฟังว่าเขาเป็นคน ผลักตู้ใส่หัวมันเอง แต่เราก็ไม่รู้ไงเพราะไอ้พวกขโมยมันก็ไม่อยู่ไง และไอ้คนนั้นเราก็ไม่รู้จักอาจจะเป็นการหลอกลวงกันได้ แต่คนนั้นเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่จะเป็น มาหลอกลวงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเล่าให้ฟัง ไม่ใช่คนที่นี่ครับเป็นคนที่อื่นด้วยครับเป็นคนอยู่ที่ปทุมธานีนะ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์ว่าภาพเหตุการณ์มันใครจะไปรู้ไงว่ามีตู้ไปทับหัวเขาเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์วันนั้นมันมียังไง
คุณผู้ชมลองพิจารณาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะหลายคนได้ตั้งข้อสันนิษฐานเพิ่มเติมว่า เป็นไปได้หรือไม่ที่โจรไปโดนตู้จนทำให้ตู้หล่นลงมา
นี้คนก็จะมองได้หลายแง่ฮะบางคนก็บอกว่า โจรหรือผู้ร้ายเนี่ยอาจจะไปโดนตู้หรือเปล่า โดนตู้แล้วข้างบนหล่นมาหรือเปล่านะแต่ในมุมมองของผู้ศรัทธาเนี่ย เขาก็ต้องบอกว่า เป็นกุมารทองมาช่วย แต่ ผมก็คือเราพิสูจน์ไม่ได้หรอก <coughs> ตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเรามีศรัทธาในครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์เราเชื่อมั่นในตัวท่านเราก็ คือทุกอย่างมันดีได้ฮะบางอย่างไม่จำเป็นจะต้อง เฮ้ยมันใช่หรือไม่ใช่ ถามว่ามีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์ที่เราไปหาคำตอบว่าใช่กุมารทำไหม แต่มีประโยชน์ตรงที่ว่าถ้าเราบูชาแล้วเราสุขใจไหมเรามีกำลังใจทำงานไหม ถ้าเราเชื่อตรงนั้นเราก็ไม่เสียหายฮะ
คนดีมีความตั้งใจมุ่งมั่นที่จะประกอบสัมมาอาชีพโดยสุจริต ประกอบกรรมดีกตัญญูรู้คุณบำรุงพระพุทธศาสนาว่ากันว่าไม่เพียงวัตถุมงคลจะเข้มขลังส่งเสริมให้เจริญก้าวหน้าเท่านั้น สิ่งที่ทำความดีที่ก่อยังจะช่วยเราให้มีชีวิตรุ่งเรืองอีกทางหนึ่งด้วยอย่างแน่นอน ตุ๊กตาธรรมดาทั่วไปที่ถูกวางทิ้งไว้ใต้ตู้ปลากลายมาเป็นตุ๊กตาอาถรรพ์ได้อย่างไร
พริบตาให้เขาดูหน่อยพริบตาเราพริบตาสวย
บันทึกลึกลับ